สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจตลาดซาวไฮ่นะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ เวลาดีๆบ่ายโมงนะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ วันนี้เราก็มีกิจกรรมดีๆ มานำเสนอให้กับ ผู้ชมนะคะ ที่ชมเราอยู่ทาง Facebook ของตลาดซาวไฮ่นะคะ วันนี้นะคะ เดือนนี้นะคะเป็นเดือนตุลาคมนะคะ ทั้งเดือนนะคะ เราจะว่ากันด้วยงานคราฟต์ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านอะไร เดี๋ยวให้เจ้าของร้านแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ ร้านเราก็ร้านณพรมนะคะ ที่ตลาดซาวไฮ่นะคะ ค่ะ
ณพรม ณพรมนี่แปลว่าอะไร
ณพรมคือณก็แปลว่าที่นี่อยู่แล้ว
อ๋อนาที่นี่
แล้วก็คำว่าพรมมาจากนามสกุลของตัวเอง
อ๋อนามสกุลอ่า อ่า ร้านณพรมนี่มีขายอะไร ขายอะไรมั่ง
ก็
หลักๆ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอไปทอนตังค์ก่อน
เอาคุยกับลูกค้า อ่า ต้องถอนตังลูกค้านะคะ นี่นะคะ เป็นแม่ค้านะคะ เราก็คุยไปนะคะ ทำงานไปด้วยนะคะอ่า
ค่ะอ่าค่ะกลับมาเมื่อกี้ทำอะไรนะพี่
อ่าเมื่อกี้ อ่า จำหน่าย มีอะไรขายมั่งในร้านนี้
อ๋อ ในร้านอ่ะ ถ้าหลักๆก็จะเป็นผ้าทอค่ะ
อ่าผ้าโถ
แล้วก็จะมีพวกเครื่องประดับจากผ้าทอคือเราอ่าแปรรูปจากผ้าทอมาเป็นพวกเครื่องประดับของตกแต่งของฝาก
อ่า อืม
เราก็จะเน้นไปทางนั้นเป็นหลัก เพราะว่าต้องยอมรับว่าตลาดเนี่ยก็เป็นเหมือนตลาดท่องเที่ยวเนาะส่วนใหญ่ที่มาซื้อร้านเราเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เน้นฝาก
อ่า ค่ะ ค่ะ
อ่า ใช้เองด้วยแต่ส่วนหนึ่งจะฝากซะเยอะอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าฝากแบบนี้ก็ไม่ค่อยไหว
เรา ร้านเราน่าจะรวยเนี่ยแหละ <laughs> ก็ต้องยอมรับนะว่าตอนนี้ผ้าทอเงียบๆเนาะ
<laughs> ค่ะ ใช่
จะค่อนข้างเงียบเพราะว่าเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยเนาะอ่า
ใช่ใช่ เพราะว่าบางทีเขาซื้อผืนหนึ่งนะเขาก็ใช้คุ้มนะคะ
ใช่เพราะราคาค่อนข้างมีราคา
อ่าก็เลย ราคาใช่
ตามแรงที่เราทำ
ถูกต้อง
อ่าก็เลยทางร้านนะก็เลยจะมีพวกแบบเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆจะมีราคาเริ่มต้นห้าสิบหกสิบ
อ่า ค่ะ อ่า
อะไรเงี้ยจนถึงหลักร้อยก็ยังพอซื้อได้เพราะอย่างผ้าเนี่ยมันจะเป็นหลักสามพันสี่พันห้าพันไปแล้วเนาะ
ค่ะ อ่า อันนี้ผ้านี่เป็นผ้า อ่า ใน ใน ในแถวบ้านเรา
อ่าเขาเรียกว่าถ้าเรียกถ้าแถวบ้านเราก็จะเป็นผ้าประจำถิ่นเนาะ
ใช่ไหม อ่า ผ้าประจำถิ่น
อ่าถ้าคนทั่วไปรู้จักก็จะเป็นผ้าทอลาวข้าง
อ่า ผ้าทอลาวครั่ง
อ่า
จุดเด่นของผ้าทอลาวครั่งคือ
อ่าจะมีเดิมทีอ่ะมันจะเด่นที่สีสันเนาะด้วยความที่วัฒนธรรมลาวเนาะเขาจะใช้สีค่อนข้างแจ่มเขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ อ่า ถูกต้อง
สีที่ตัดกัน
อ่า
ก็มีเขียวแดงชัดเจนอะไรเงี้ยแต่ทางร้านเราอ่ะจะเด่นเรื่อง mood and tone ที่สีมัน drop ลง
อ่า
ให้เป็นโทนสีโทนธรรมชาติแต่มันมันเป็นสีเคมีนะแต่ว่า
อ๋อถือว่า เจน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 มากๆไม่มีเนาะ
อ่าใช่เพราะ
ก็จะสี เอ่อเสริมๆนุ่มๆหน่อย
ใช่ ใช่เราจะทำสีให้นุ่มลงให้ใส่ง่ายขึ้นแต่ว่าสีแจ่มๆอ่ะเรามองว่าร้านอื่นมีให้เลือกเยอะแหละนะของเราก็เลยจะทำเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งให้กับลูกค้าที่ชอบสีไม่แจ่มมากแต่ยังได้ใช้ผ้าโทเราข้างอยู่
นะคะ อ่า อ่าใช่ใช่ อืม ค่ะ อันนี้ผ้าถุงนี้ อ่าส่วนมากนี่เป็นผ้าชิ้นหรือว่าอ่าสำเร็จแล้ว
อ่าของเราจะเป็นผ้าถุงพร้อมนุ่ง
เอาพร้อมนุ่ง
อ่าก็คือนุ่งได้เลยแต่ว่าต้องใช้พวกเข็มขัดหรือการมัดเนาะไม่ใช่
อ่า อ่าอ่าอ่าคือเย็บแล้ว
อ่าไม่เย็บเย็บเป็นเป็นเป็นผ้าถุงนุ่งไม่ใช่ไม่ใช่สำเร็จเนาะถ้าเป็นสำเร็จมันจะเป็นพวกตะขอหรืออะไรอย่างงี้ที่
เย็บแล้วเย็บเป็นผ้าถุง อ่าผ้าถุงนุ่ง อ่าอ่า เออเข้าจีบเข้าอะไรเรียบร้อย
อ่าอันนั้นจะเรียกว่าผ้าถุงสำเร็จอันนี้ผ้าถุงพร้อมนุ่งอ่า
อ่า อืม แล้วแล้วก็ยังเนี่ยขายไหมเนี่ย
ขายขาย ของพ่อเอามาติดไว้
<laughs> อ๋อสวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ย
อ่า ตกตกแต่งด้วย
เอาตกแต่งด้วยขายด้วย
ของที่ตกแต่งในร้านถามได้นะคะ
<laughs> ขายทุกอย่าง
ตอนนี้แบบจากตกแต่งอาจจะขายไปด้วย
<laughs>
ขายได้ขายได้เพราะว่าจริงๆแล้วของตกแต่งเนี่ยก็เป็นของชาวบ้านแถวนี้แหละ
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
ถ้าเราถามแล้วเราไม่ขายเราก็จะมี
อ่า
หมายถึงว่าส่งออเดอร์ให้ได้ให้กับแบบชาวบ้านอะไรเงี้ย
อ่า แล้ว อ่าผ้านี่ส่วนมากทอเองหรือว่า
อ๋อ
มีลูกกลุ่ม
ของเรามีลูกกลุ่ม
อ๋อมีลูกกลุ่ม
จะมีอยู่สองที่มีอยู่หนองจอกกับห้วยแห้ง
อ่า อ่า
อ่าสองที่เป็นลูกกลุ่มเออมีทับคล้ายตอนนี้เพิ่มมา
มีทับคายด้วย
มัดหมี่ของทับคล้าย
อ่าเขาเขามีผ้าทอแบบแบบมีเอ้ยไม่ใช่ไหมแท้ๆมีไหม
ถ้าของเราเหรอ
อ่า
ของเราเราจะไม่ทำใหม่เลยของเราจะเป็นฝ้าย
ทำไมอ่ะ
ยังไม่พร้อมทำ
มันมันเป็นยังไงมันยากหรือว่ามันราคาแพง
อ่ามันยากกว่าเอาไล่ระดับไล่ระดับอย่างนี้ดีกว่าอ่าเรื่องเรื่องการทอเนาะหนึ่งการทอเนี่ยอยู่ที่ฝีมือคนทอและความยากง่ายของแต่ละลายยิ่งใช้เวลาเยอะแสดงว่าลายยาก
ยากกว่า อ่า อ่า ค่ะ
ทอนานราคาก็ค่อนข้างสูง
อ่า ใช่
อ่ามาพูดถึงวัตถุดิบ
อ่า
วัตถุดิบจะมีสามระดับของผ้าทอจะมีเริ่มจากถูกสุดเนาะจะเป็นไหมประดิษฐ์
อ่า อ่าไม้ประดิษฐ์
อ่าไหมประดิษฐ์นั้นคือการเอาเส้นพลาสติกมายืดทำเป็นเส้นด้าย
อ่า
ก็เหมือนด้ายเย็บผ้าทั่วไป
อ่า
อ่ามันจะมีไหมประดิษฐ์อันนั้นจะราคาต่ำสุด
ค่ะ ใช่
กลางมาก็คือเส้นฝ้าย
อ่า
ฝ้ายก็คือเส้นใยธรรมชาติที่จากต้นฝ้ายเอามาทำเป็นเส้นใย
อ่า
อ่าสามไหม
อ่าไหม
ไหมก็คือจากไหมอ่ะจากตัวอ่าเอามา
ตัวไหมแท้ๆ อ่า
ทำเป็นไหม ความยากง่ายสามตัวนี้ก็ยากเรียงตามลำดับเลย
อ่า
ไหมประดิษฐ์ทำง่ายสุด
ใช่
ฝ้ายทำรองลงมาไหมทำยากสุด
ฝ้ายฝ้ายนี่เราเขียนเองหรือว่าเอา
ไม่ไม่ไม่นะปัจจุบันณปัจจุบันน่ะเราจะซื้อมาหมดแหละแถวเนี้ยเพราะว่าหนึ่งอ่า
เอามาจาก จากโรงงาน อ่า
ปลูกค่อนข้างยากแล้วเนาะถ้าเหลือ
ใช่ไม่หาคนปลูกไม่ได้เลยแต่เนี้ยไม่มีละ
ถ้าเหลือนะปัจจุบันที่เห็นก็คือทับขายที่เขายังพอมีปลูกอยู่พอด้วยการดูแลที่พอเรามีอ้อยมีอะไรมันก็ดูแลกันค่อนข้างยากแล้วมันไม่ค่อยมีคนที่ดึงเส้นฝ้ายเป็นอ่ะ
อ่า อ่า คนเข็นฝ้าย
เออคนเข็นฝ้ายอ่ะ
อ่าไม่มีเลย
เออแล้ว
ถ้าแถวบ้านเนี่ยเหลือเหลือคนเดียวทั้งหมู่บ้านของพี่นะเหลือคนเดียว
ใช่ ใช่มันแทบมันแทบจะสูญหายไปแล้วแหละ แต่ก็ยังมีที่ทับคล้ายเนาะถ้าถ้าใครสนใจอ่ะอ่าออกออกพรรษาไหม
อ่า อ่า ออกพรรษา
ที่ ที่เขามีตักบาตรเทโวอ่ะ
อ่าใช่ใช่กฐิน กฐินเขามีจุลกฐินอ่าทับขายเป็นงานใหญ่
เออใครสนใจอ่ะ
อ่าไปดูได้ใช่ไหมเขาจะมีเขาจะมีวิธีทำอยู่
ไปดูได้ยังยังมีอยู่มีวิธีทำอยู่
ค่ะ อ่า
อ่าที่ที่นั่น
อ่า
เนาะอ่าแล้วก็ กระบวนการการทำของสามอย่างเนี้ย ก็ยากตามลำดับเลยหมายถึงไหมประดิษฐ์จะทำง่ายสุด
ใช่
รองลงมาฝ้ายไหม
อ่า
ไหมประดิษฐ์ที่ทำง่ายคือ ทำเร็วทำช้าเส้นเส้นไหมเส้นไหมประดิษฐ์อะยังอยู่
อ่า เส้น อ่า
ไม่ได้ผุพังไปง่ายๆแต่
ใช่มันเหนียวคงทน
อ่าแต่ฝ้ายเนี่ยหนึ่งทำยาก
อ่า
มันไม่ใช่ว่ามันไม่แข็งแรงนะแต่ด้วยความที่มันเป็นวัตถุดิบธรรมธรรมชาติอ่ะมันจะอยู่กับเราอะได้ไม่นานเราต้องเร่งทำให้มันหมด
อ่า อ่าอ่า
ภายในเครือเส้นยืน
อ่าอ่า
ฝ้ายที่เรามีอย่างเงี้ย
มันจะผุ
อ่าใช่แต่เวลามันไปเป็นผื่นแล้วมันไม่ได้จะผุนะเออมันมันเป็นระดับนี้
อ่ามันผุ อ่า ใช่ มันมันจะมันยากตอนที่เราทอ
ใช่แล้วก็เอาไหมเส้นไหมเนี่ย
อ่า อ่าเส้นไหม
เวลาเกาะเนี่ยใครมีแบบตรงเล็บเนี่ยมีเขาเรียกอะไรรอยฉีกนิดนึงนี่ไหมพังหมด
เหรอ
ใช่
ไม่เคยทำ <laughs> ไม่เคยทำ
เออเส้นไหมจะจะยากมากกับการดูแลเวลาแบบอ่ากระบวนการของการจกผ้าถุงเนี่ย
อ่า อ่า
มันคือการวิธีการเราจกใช่ไหมใช้มือเขาถึงเรียกว่าจก
อ่า
เกี่ยวอ่าถ้ามองถ้าคนทั่วไปเหมือนสานอะสานพัดอะ
อ่า
เครื่องจักสานอะแต่เราสานได้ อ่าแล้วก็จกเป็นลวดลายขึ้นมา ฉะนั้นเวลาทำไหมอะถ้าเล็บเราฉีกหรือว่ามันมีขอบเล็บเล็กๆอะไรเงี้ย
ไปไล่ไม่ได้เลยแสดงว่า
ตรงเล็บอ่ะแล้วสมมุติเราไปถอนหญ้ามาถอนหญ้ามา
อย่างเงี้ย นี่แบบนี้ไม่ได้เออ <laughs> นี่นี่แบบนี้นี่
เออไปถอนหญ้ามามีรอยนี่ทำใหม่ไม่ได้นะ
<laughs> เออ
มันยากแบบนั้นเลยแต่ไหมจะมีความแข็งแรงของการขาดอะ
อ่าอ่า สูง
สูงกว่า
อืม
ฝ้าย
ค่ะลึก
อืมแต่กระบวนการทำมันยากกว่า
อ่า
แล้วฟิล์มที่ทำเนี่ยมันต้องถี่กว่า อืม
มันงั้นมันต้องใช้ฟืมเฉพาะที่สำหรับทอเส้นไหม
อ่า ถ้าเป็นไปได้
ถ้าเป็นไปได้
ถ้างานจะดี
อ่า
ต้องใช้ฟิล์มตามเส้นด้ายหมายถึงว่าเส้นด้ายยิ่งเล็กฟิล์มมันก็ต้องยิ่งถี่
ในร้านนี้มีสักผืนไหมที่เป็นไหมเทพมาโชว์ให้ทุกคนได้ดู
ไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีร้านพี่สิริพร
ไม่มี
ไว้โอกาสโอกาสถัดไปให้ติดตามเนาะ
อ๋อ อ๋อ อ่าได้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 นะคะ
อาจจะมีร้านพี่สิริพรร้านพี่ดนัยจะจะมีไหม
ค่ะ ค่ะเพราะว่านะคะเดือนนี้ทั้งเดือนเราก็ว่าด้วยงานคราฟต์ต่างๆนะคะเพราะว่าอีกประมาณสักเดือนสองเดือนก็จะใกล้ใกล้ที่เทศกาลปีใหม่นะคะซึ่งเป็นช่วง่นั้นเป็นเวลาที่นะคะทุกคนและหลายคนนะคะก็จะหาของขวัญปีใหม่ให้กันนะคะยังไงก็เข้ามาดูได้นะคะร้านร้านนะผม
อ่า ใช่ ใช ใช่ ใช่แล้วก็ออกพรรษา
ออกพรรษา
ต้องใส่นะออกพรรษา
ต้องใส่ <laughs> ใช่
ต้องรีบมาจับจอง
สมัยนี้นะคะต้องใส่ผ้าถุงไปวัดนะคะตอนนี้นะคะทุกคนต้องใส่
เออ ต้องต้องมา หรือหรือหรือถ้าใครแบบว่ายังรู้สึกว่า
นะคะ
อ่ายังไม่ไม่พร้อมที่จะจับจ่ายเนาะเกี่ยวกับผ้าถุงอย่างเงี้ยมันก็มีตัวเลือกอื่นพวกแบบเครื่องเครื่องประดับอ่า
ค่ะ เช่า อ๋อเครื่องประดับอ่า
มาลองใส่เครื่องประดับใช้ย่ามก่อนอะไรอย่างนี้เนาะใช้ของของเล็กๆน้อยๆจากผ้าทอก่อน
อ่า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 ใช่ใช่ใช่ มีหลายราคา อ่า ย่ามย่ามนี่เราก็เป็นผ้าทอใช่ไหม
เนาะ ใช่เป็นผ้าทอทั้งหมด
อ่า อันนี้เป็นย่ามย่ามแบบสมัยก่อนเลยนะเป็นย่ามโบราณเลยเนาะ
ใช่ใช่ย่ามโบราณแต่เดี๋ยวนี้เนาะเดี๋ยว
นะคะ นี่ อันนี้อะไรย่ามอะไรย่ามเป็ดลูกเป็ด
อ่าน่าจะลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบ
นกลูกอ๋อลูกเจี๊ยบ
อ่า
อ่า
ลูกเจี๊ยบอันนี้จะเป็นสีธรรมชาติแท้เลย
นะคะ อ๋อสีธรรมชาติแท้
ใช่อันนี้ของป้าที่ทำขาย
อ๋อ นะคะสีสวยนี่ใบนี้สีหวานแหววมาก
อืม ใช่ใช่นี่ ธรรมชาติแท้เลย
นะคะอันนี้มีซับในพร้อมนะคะ
ใช่
มีซับในมีซิปป่ะไม่มีนะคะยามโบราณไม่มีซิป
แล้วแต่
แล้วแต่
บางใบจะมีแล้วแต่อารมณ์ของคนทำ
อ่า
<laughs> ไม่ใช่อารมณ์เรานะหมายถึงอารมณ์คนที่ทออะเขาเขาเอามาแบบว่ามาฝากเราขายอย่างเงี้ยแล้วแต่
มันใช่ มันเป็น อารมณ์ศิลปินเหมือนกันนะคนทอผ้าเนี่ย
เออ บางทีก็อยากใส่ซิปก็ใส่ไม่
อ่า <laughs>
<laughs> แล้วแต่อารมณ์จริงๆ
อ่าแล้วแต่อารมณ์นะคะ
เออแล้วแต่อารมณ์
อ่าสินค้าก็มีหลากหลายมีผ้าถุงอ่ะไม่ไม่ เสื้อเสื้อไม่มี ส่วนมากจะเป็นผ้าถุงอย่างเดียว
เคย มี
มี
มีแต่ไปออกงานมาไงก็เลยไม่ได้ยังไม่ได้เอาออกมา
อ๋อ ร้านไม่เต็มนะคะทุกคนวันนี้ถ้าอยากดูเต็มๆนะคะเข้ามาที่ตลาดซาวไฮ่นะคะ
มามาแวะได้เรื่อยๆช่วงปีใหม่อาจจะเต็มหน่อย
มาแวะได้เรื่อยๆขาย จะเต็มหน่อย <laughs> เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมรับลูกค้านะคะอ่ายังไง่ก็อ่าเข้ามาดูกันได้นะคะถ้าถ้าสนใจถ้าสนใจสินค้าต่างๆมีเพจมีอะไรช่องทางไหน
เตรียมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมใช ค่ะ อ่าเพจเพจ Facebook
อ่า
ก็คืออ่าพวงเพชรผ้าทอผ้าทอมือบ้านหนองจอก
ค่ะ อ่า
X ณพรม
อ่า
อ่าอินสตาแกรมก็ณพรม
อ่า
อ่าหรือจริงๆตามเพจตลาดซาวไฮ่ไว้ก็ได้
ได้ นะคะ
ก็ติดต่อได้เหมือนกันหมายถึงแชทมาถามในเพจก็ได้ถ้าสนใจร้านเราหรือสนใจสินค้าทุกทุกชิ้น
ค่ะ อ่า ค่ะ
ในตลาดก็เป็นหลักก็ให้ติดตามเพจตลาดไว้ดีกว่า
ค่ะ
กับถ้าใครสนใจที่จะช็อปร้านเราจริงๆอ่ะก็อยากให้มาที่ตลาดนี่แหละเสาร์อาทิตย์
มา มาจับมา
ใช่เพราะเพราะบางคนนะลูกค้าก็โทร
อ่า
เรามีหน้าร้านที่บ้านก็จริงแหละแต่คือด้วยความที่พวกผ้าทออ่ะมันไม่ได้ทอกันได้จำนวนเยอะ
อ่า อ่าใช่ใช่
ร้านเราเนี่ยของนี่ยังไม่ถึงห้าสิบผืนเลย
อ่า
ถ้ามาตลาดเนี่ยได้เลือกร้านอื่นได้เลือกหลายๆร้านจะได้เอาเอาที่ชอบที่สุดเนาะเออจะได้แบบของมันมีมูลค่าเอาที่ชอบที่สุดก็อยากให้มาเที่ยวมาเที่ยว
ใช่มีหลายๆร้าน <laughs> ค่ะ อ่านอกจากขายที่นี่แล้วยังยังได้ไปออกบูธที่อื่นบ้างไหม
ที่ตลาด อ่าอย่างร้านเราก็จะมีงานประจำก็จะเป็นงานโอท็อปงานโอท็อป
โอท็อป โอท็อปต่าง
อ่าโอท็อปต่างๆที่เมืองทองเนาะ
ๆอ่าที่เมืองทอง
อ่าก็ก็หวังว่าจะได้เจอกันเพราะ บางทีก็ไปแล้วแต่อารมณ์ <laughs> แล้วแต่ความพร้อมของเราแล้วกันพยายามจะไปเจอลูกค้าในเมืองให้ได้ปีละสักหนึ่งครั้ง
<laughs> อ่า อ่า ใช่น่าจะมีลูกค้าฐานในในนะคะที่เขาไม่ค่อยได้ออกมาเนาะ
เออแต่เราก็อยากให้ลูกค้ามาเที่ยวที่นี่ไง
ค่ะ มาที่นี่นะคะ
แต่แต่ก็แปลกนะเวลาไปออกเมืองทอง อยู่ตลาดซาวไฮ่ปะเนี่ยน้องเออ เออไปแสดงว่าตลาดเราดังนะ
<laughs> ใช่ใช่ต้องต้องถามแบบนั้นเลย
อ่าใช่แล้วก็ใครไม่มาเราพามาหมด
อ๋อ
เราอยากให้คนในเมืองได้มาเที่ยวไงอืมก็ก็ดีที่แบบ
ค่ะ อืม
ตัวเราเองอ่ะไปไปตะไปไปที่นู่นเข้าเมืองลูกค้าก็ถาม
ค่ะ
เขาเคยมาแสดงว่าตลาดเราดัง
เขาเคยมา <laughs> ใช่
คือคือเป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกันเนาะ
อ่า ค่ะ
อ่าประมาณนั้น
เป็นการออกบูธก็เป็นการเหมือนโฆษณาตลาดไปด้วย
ไปขายของตลาด ประมาณนั้นอ่า
อ่า อ่าอันนั้นอันนั้นด้านหน้าเป็นอะไรเอ่ย
อ่าเดี๋ยวลองไปดูด้านหน้าก็ได้ค่ะจะสายไหมแล้ว
อ่า สายถึงไหมถึงถึงอยู่ถึงอยู่นะคะ
อ่าด้านหน้าก็จะเป็นพวกเครื่องประดับนั่นแหละ
อันนี้ อันอันนี้อะไรอ่ะเข็มขัด
อ่าอันนี้จะเป็นสายคล้องบัตรคล้องแมส
อ๋ออ๋อ อ๋อของแมนของแมนอ๋อแบบนี้
คล้องบัตรคล้องแมส อ่าเราทำเอาใจนี่ไงพวกพนักงานออฟฟิศไง
อ่า อ่าค่ะอันนี้สีสวยมากเลย
อ่า คล้องแมสคล้องบัตรต่างๆ
อันอันนี้อันนี้บอกได้ไหมราคาเท่าไหร่
ใช่ อันนี้จะร้อยเก้าสิบค่ะ
เก้าสิบ
ใช่
สีสวยมากนะคะทุกคน
เป็นผ้าจกผ้าทอ
นี่ค่ะ อ่า
จากผ้าทอนั่นแหละอืม
ค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วอันนี้อะไรที่เป็นเม็ดๆเนี่ย
เป็นเม็ดเม็ดนั่นก็เป็นสร้อยคอ
อ๋อสร้อย อ๋อสร้อยคอ
อ่าสร้อยคอเนี่ย
เอาทำจากอะไรอ่ะ
คืออันเนี้ยมันเป็นเส้นฝ้ายแต่อันเนี้ยเราซื้อเราซื้อมาจากเพื่อนที่เวลาเราไปออกงานอะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เราจะไปเจอพวกอะไรต่างๆอย่างเงี้ยจากเขาเรียกอะไรชาวบ้านชาวบ้านอีกแบบจังหวัดหนึ่งอ่ะ
อืม อ่า อ่า
อ่าซึ่งจริงๆอ่ะเราอยากให้คนที่บ้านเราทำนะแต่มันคงแบบ
แล้วก็อุดหนุน มันทำยังไงอ่ะ
เอาฝ้ายมาพันพันพันเรื่อยๆแล้วเขาเอากาวทาอย่างเงี้ยพี่
อ๋ออันนี้เราก็พันเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยกว่าเราจะขึ้น
อ่าเหมือนกันแต่แถวบ้านเราเขาเลิกทำแล้ว
อ่า อ่าใช่เพราะว่า ใส่ใส่หลอด
เออ
ก็ใส่หลอดสมัยก่อนนี่ม้วนแบบนี้แหละ
ใช่ ใช่
อ่าม้วนแบบนี้
คล้ายๆกันวิธีการทำ
เพียงแต่เราไม่ได้ใส่กาว
ใช่แต่อันนี้อันอันนี้เขาใส่กาวเพื่อล็อกให้มันแน่นอ่าก็
เอาใส่เป็นก้อนก้อนก้อน อืมอืมแล้วก็มันมีรูด้วยเนี่ย
เขาเจาะรูมาให้เราเลย
ของเจ้ารูมาเลย
เราก็มาร้อยทำสร้อยเป็นฝ้ายเหมือนกันฝ้ายสีธรรมชาติ
อืม อืมอืมเข้าใจเข้าใจ
อืม อืม
อันนั้นอันแล้ว พวงกุญแจ
ใช่อันนั้นก็เป็นพวงกุญแจ
อ่า
ทำจากผ้าเศษผ้าใช่
ทำจากเศษผ้า อ่ามีหลากหลายเนาะพวงกุญแจนะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็มีตัวเลือกให้เยอะก็ห้าสิบเก้าบาทสองอันร้อย
อ๋อมีตุ้มหูด้วย
อ่ามีอันนี้เป็น
อันนี้อะไร
อันนี้ก็พวงกุญแจเหมือนกันอันนี้เราก็เอาเอาฝ้ายเอาด้ายเอาลูกปัดอะไรมาร้อย
เอาพวงกุญแจ อืม ค่ะอันอันนั้นอันอันนี้
อันนี้ก็เหมือนกัน เป็น
อันนี้ตุ้มหู
ต่างหู
ต่างหูตุ้มหูต่างหู <laughs> อ่ะ
ใช่ นั่นแหละ
สินค้า
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเครื่องประดับเครื่องประดับเกี่ยวกับผ้าทอ
อ่า ยามนี่ใบนั้นนะเขาชอบชอบสวยมากเลยเนี่ย
สีธรรมชาติ
ค่ะสีธรรมชาติเขาจะบ้านทับคล้ายใช่ไหม
ทับคล้ายใช่
ทับคล้ายอ่ะเขาเก่งมากเลยนะเขามีอาจารย์หลายคนที่สอนย้อมได้
ใช่ใช่ใช่
แล้วเชื่อไหมพี่ไปอบรมอ่ะเวลาอบรมนะพี่เนี่ยตาไม่กระพริบ
อ่า
ครูก้าวแบบนี้ พี่ไปแบบนี้ ทำตามเขา
ตามอ่า
พอสุดสุดท้ายไปทำที่บ้านไม่เหมือน
มัน
ได้ สีไม่ได้
มันเป็นปกติเป็นปกติคือมันเป็นงานศิลปะ
ใช่
คือคือมันสอนกันได้แต่ เวลาไปทำจริงอ่ะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอ่ะแบบอย่างลูกค้าก็สงสัยว่าผ้าทอเราข้างอ่ะเวลาเขาดูอ่ะมันเหมือนกันไปหมด
พอไปทำจริงอ่ะมันไม่ได้อย่างนั้น อ่า
ทำไมราคาไม่เหมือนกัน
อ่า
อ่าบางทีเราก็เข้าใจนะเพราะว่าถ้าคนแบบไม่ได้คุกคีไม่ได้เป็นคนทอผ้าอย่างเงี้ย ก็อาจจะค่อนข้างที่จะเข้าใจกับงานพวกนี้ยากเนาะมันอาจจะต้องคุยกันเวลาขายอะไรเงี้ยกับ
ค่ะ
คนทอเนี่ย แล้วแต่อารมณ์นะบางทีวันนี้อยากขายเท่านี้พรุ่งนี้ไม่ได้อยากขายเท่านี้ก็มีนะบางทีถูกใจลูกค้า
<laughs>
อันนี้เราพูดถึงคนที่แบบเอามาแบบ
อ่า อ่าเอาเอาผ้ามาส่งเราอ่า
เอา มามาเป็นลูกอีของเราอย่างเงี้ยคือช่วงนี้อยากได้อย่างนั้นแต่ละคนก็ได้ไม่เท่ากัน
อ่าอ่า เร่งเร่งไม่ได้ใช่ไหม
เออบางคนเข้าใจว่าทำไมร้านนั้นขายแพงกว่าร้านนี้ร้านนี้ขายแพงกว่าร้านนั้น
อ่า อืม
มันเหมือนจะเหมือนกันเลยแต่จริงๆมันอาจจะไม่เหมือนกันอย่างที่หนูบอกเรื่องวัตถุดิบอะ
อ่า
ไหมประดิษฐ์ฝ้ายไหมอย่างเงี้ยมันคือลึกๆมันอาจจะไม่เหมือนกัน
อืม
กับคนทอคนเดียวกันอาจจะให้เราไม่เหมือนกันอะไรอย่างงี้ก็ แต่ละระดับมันไม่ไม่เท่ากันค่อนข้าง
ตามความถนัดของแต่ละคนแต่ละรายมากกว่า
ใช่ใช่แล้วความละเอียดความสวยด้วยอืม
อ่า ซึ่ง ความละเอียดเนี่ยเราดูภายนอกดูไม่รู้
เราอาจ เรา ใช่เราอาจจะเรียนมาอาจารย์เดียวกันแต่เวลาไปทอเขาเขาอาจจะฝีมือดี
ดูไม่รู้ ใช่
<laughs> เราไม่ใช่ไหมมันก็
<laughs>
เนาะก็ค่อนข้างเรื่องราคามันไม่ตายตัวอืมมันมันค่อนข้างจะลื่นไหลตาม
อืม
อารมณ์ของศิลปิน <laughs> กับ
เป็นศิลปินจริงๆนะทอผ้าเนี่ย
กับงาน ถูกถูกถูก
อ่า วันไหนอารมณ์ไม่ดีนี่ใจไม่นิ่งนี่ทำไม่ได้นะผิด
ใช่
ผิดลายเลย
ใช่
ผิดลายเลยต้องคนที่ทอผ้าที่จกผ้าได้นี่คือใจใจต้องนิ่งอยู่กับผ้าตรงนั้นจริงๆถ้าใจบอกว่าแวะใครมาคุยด้วยจะจะจะเอาแล้วไปแล้วไปแล้ว
ใช่ ไม่ไม่เออ
ไปแล้วไม่อยู่แล้วตรง
ค่ะแล้วก็ค่อนข้างใช้เวลา
ใช่
ใช้เวลาในการทำค่อนข้าง
เพราะมันเส้นได้กว่าแต่ละเส้นนะคะทุกคนกว่ามันจะ ถักจะทอมันต้องทำทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นน่ะ
อืม
มันกว่ามันจะได้มันก็ใช้เวลา
เข้าใจ
เข้าใจที่คนทอผ้าอยู่
<laughs> อ่า
<laughs> ทอผ้าเองอยู่ก็เข้าใจอยู่นะคะ
จะ จะประมาณนั้นจะประมาณนั้นเนาะอืมแต่แต่เราก็เข้าใจลูกค้านะ
อ่า ค่ะ
แบบ คือ เราอะไม่สามารถจะคือเราชอบแหละแต่คือมันก็ต้องแบบโอ้โหจะซื้อไปใส่นี่ก็ต้องคิดนะห้าหกพันเอ๊ะจะซื้อไปใส่วันไหนไปใส่ตอนไหนไม่ได้ใส่ได้ทุกวันเหมือนชุดทั่วไป
อ่า <laughs> ใช่
มันมันเป็นเรื่องธรรมดาของ
อ่า
ของระบบที่ว่ามันอ่ะอาจจะอย่างนี้อย่างนี้แต่ให้เข้าใจตรงกันว่า
อ่า
คนทำก็ยากอย่างนี้เนาะที่ราคาประมาณนี้
คนทำก็ยาก คน คนคนจ่ายเขาก็ยากเหมือนกันต้องคนชอบจริงๆนะเขาถึงได้ซื้อไป
ใช่ใช่ ใช่ใช่ต้องคนชอบแม้แต่คนทำนะถ้าใครใจไม่รักไม่ชอบเนี่ย
อ่า ใช่ถูกต้อง
ไม่รอด
ไม่รอด
พูดได้แค่นี้ไม่รอด
อ่า
ไม่รอดถามว่าทุกวันนี้ช่างโทรจะหายหมดแล้วนะ
ใช่ถูกต้อง
คนใหม่ๆไม่ทอแล้วเพราะว่าไม่รอด
มัน มันไม่คุ้มนะ
อืม
ไม่คุ้มไม่คุ้มกับค่าแรงที่เขาทำอะวันต่อวันอะรายได้วันต่อวันอะคือก็ได้มาเลยได้มาเลยแต่ถ้าเราคิดกับการทอผ้าเนี่ยมันมันไม่คุ้มเลยอะคือมันเป็นสิ่งที่ที่เรามาขายเนี่ยคือใจรักใจรักจริงๆ
อืม อืม อืม
นะคะต้องใจรักเท่านั้นถึงจะทำได้อ่าบางคนนะทำอย่างตัวเองเนี่ยนะผ้าถุงไม่ขายเลยนะ
รัก
พอ
รัก
มันทำยาก มันทำยากแล้วก็เออกว่าจะได้ทีละผืนเอาเอาไว้ใส่ดีกว่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่มันยาก
นะคะเอาไว้ใส่ดีกว่าก็เลยถึงจะทอผ้าขายก็ ส่วนมากตัวเองเป็นคนชอบทอย่าม
ใช่อย่างอย่างเราชอบเรารักเนี่ยในงานพวกเนี้ย
อืม
เวลาแบบลูกค้ามาซื้อเนี้ยเราก็อยากให้ลูกค้าได้เลือกที่ถูกใจที่คุณที่รักที่ชอบ
อ่า ใช่
ถ้ารักชอบเราก็พร้อมจ่ายถูกไหมแต่อยากให้เลือกที่รักที่ชอบจริงๆหมายถึงว่าถ้ามาเดินหลายๆร้านเนี่ย
อืมนะคะ อ่าหลายๆร้านมันมีข้อแตกต่างของผ้าเนาะ
หลายๆร้านเนี่ยมันเออได้เลือกว่าแบบเราถูกใจสีแบบนี้นะถูกใจผ้าไหมนะไม่ได้ถูกใจผ้าฝ้ายอ่าถูกใจผ้าไหมประดิษฐ์ไม่ได้ถูกใจผ้าไหมนะอย่างนี้
อ่า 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 อ่า
กับกับ เรื่องพร้อมจ่ายอ่ะมันจะอ่าเรารักเราชอบไงเหมือนเหมือนคนทอแหละคนทอก็บอกไม่ได้อะไรเหมือนกันรักรักที่ทำ
อืม ค่ะ <laughs> อ่าบางคนทอเสร็จเสียดายไม่ขายด้วยนะ
เออมีอารมณ์นั้นมี
อ่าเก็บไว้อารมณ์นั้นนะเก็บไว้เยอะมาก
อ่า แต่แต่ไปซื้อบ่อยๆอาจจะอาจจะขายนะ <laughs> อยู่ที่คุยกันถูกใจ
<laughs> เอออยู่อยู่ณช่วงเวลาและอารมณ์นั้น
ใช่ใช่ใช่
ที่ทอเก็บไว้อืมเสียดายเอาเก็บไว้เดี๋ยว
อืม <laughs> ประมาณนั้นอารมณ์จะประมาณนั้นอ่าค่ะ
เดี๋ยวค่อยขาย นะคะ อ่า อ่ะวันนี้ก็
ประมาณนี้
ประมาณนี้พอสมควรเก็บเวลานะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะน้องการร้านณพรหมมากๆนะคะยังไงนะคะอ่าลูกค้านะคะที่ที่ดูไลฟ์สดของเรานะคะและสนใจนะคะผ้าทอต่างๆนะคะผ้าทอบ้านไร่ผ้าทอเราข้างนะคะยังไงก็ติดต่อมานะคะตามตามช่องช่องทางที่น้องบอกไว้หรือไม่ก็เข้ามาในเพจของตลาดซาวไฮ่เราได้นะคะค่ะตลาดซาวไฮ่
อ่า ค่ะ ค่ะ หรือหรือหรือถ้าให้ดีเลยมาเที่ยว
มาเที่ยวค่ะมีหลายหลายร้านมากเลยนะคะ
เออจะได้ มาช็อปมากินด้วย
ค่ะ
เออ
ติดตามได้นะคะสำหรับเดือนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านงานครับซึ่งมีร้านของฝากนะคะร้านผ้าร้านต่างๆนะคะเป็นของฝากนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะยังไงก็นะคะถ้าเจอเราในไลฟ์สดนะคะยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจเราด้วยนะคะแล้วก็ทางช่องทางเราก็มี
เออ
YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ
กด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเราชาวกิจกรรมตลาดเสาให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ลากันไปก่อนพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้านะคะวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือ
จากแดนไกล
<laughs> จากแดนไกลนะคะ